อันยองอันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ เราเปิดฟอร์มิเนตไปเท่าไหร่ ห้าสิบ ใช่ไหม เออ วันนี้มาลุ้นกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ กับพี่นิวไม่มีการันตีด้วยนะ อืม เอาน้องน้องมารับเลยนะเนี่ย พี่นิวต้องมานะคะ พูดกันตรงๆ ที่แห่งนี้เป็น first time impression สำหรับตัวฟอนเต็นะ พูดกันตรงๆเรื่องนี้ อ่ะ มาเริ่มละ พี่นิวหรอสักคลมุดหรอ ขอแบบว่าสิบโลออกได้ไหม เพราะว่าถ้ากดสิบก็เป็นหกสิบนะคะ พูดกันตรงๆ เริ่มละเริ่มละ สิบไม่ทอง หกสิบแล้วนะ พูดกันตรงๆเนี่ย เจ็ดสิบ อุ้ยมาเลยเว้ย ไม่ ไม่เจ็ดสิบเคอชิงหน่อย ไม่นะ บูดทำไมพี่ดิวกลายเป็นแบบนี้ล่ะ หน่อย จบอีเวนไม่เป็นไรเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันจะหลุดเนี่ย เจ็ดสิบหลุดก็ก็ก็ดีนะเจ็ดสิบหลุดดีไม่แปดสิบเก้าสิบหลุดก็แรงอยู่ อุ้ยกระตุกทองหรือเปล่า อืม หกเจ็ดสิบ อุ้ยมาเร็วอย่างนี้ มีแววเบิ้ลมากพูดกันตรงๆพี่นิว ออกเร็วอย่างนี้นะ มันมีแววสุดพูดกันตรงๆ เบิ้ลปะ เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลได้ไหมพี่นิว ขอเบิ้ลนะ แถฝ่าโผล่มาด้วยหนึ่งแมตช์เออเลิศเรื่องนี้ ก็ ก็ถือว่า ก็ ก็ดีไหมเจ็ดสิบหกสิบประมาณนั้นเออก็หมดตัวไปเลยนะคะอาวุธก็คงไม่เปิดนะคะใช้ของฟรีไปนะคะพี่นิวอืม เสียใจด้วยคุณไม่มีอาวุธประจำตัวค่ะ พูดกันตรง โบจริงๆใครก็เอาไม่อยู่นะคะสำหรับพี่นิว เจ็ดสิบหกสิบเนาะรวมทั้งหมดก็ ประมาณ จริงๆเราก็กดไปอีกแค่ เก้าสิบเพราะว่าสต็อกไปห้าสิบ ก็แอบแรงอยู่นะ หลุดนะหลุดได้ไงอ่ะช่วงนี้หลุดบ่อยนะคะพูดกันตรงๆ หลายเกมละไม่ค่อยตรงเลย ยกเว้นสตาร์วิวก็ตกอยู่นั่นเอง ไปละก็ใครเปิดก็โชคดีละกันนะคะสำหรับ Neuvillette นะคะเออ New Vintage เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่ฮัสกี้นะมาลุ้นว่าจะหลุดไหม
제 일의 가치 와 방타인 대 중들이 한 일의 의미를 잘 압 니다.
จะมีอุ้ยเดี๋ยวไปเปิดคุกนะไปเปิดในคุกพี่ฮัสกี้
앞으로도 전
ไปละบ๊ายบายทุกคน
제 일의 자부심을 갖고 살아갈 겁니다.
อันยอง